โอเคครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกโค้ดอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านค้ามืดสักแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปซื้อของนะครับ ราคาส่วนลด 73% นะ เดี๋ยวผมก็จะมาซื้อตั๋วสุ่ม EVO นะครับ ตอนนี้ผมมี 68 เพชรนะครับ ผมไม่รู้นะว่าจะได้สักกี่ใบนะ ซื้อได้ไหมเนี่ย โอเคได้อยู่ครับ ผมมีเท่าไหร่นะ 68หรอ ผมได้ 4 ใบ แล้วก็4ใบนะครับ มาซื้อเลย4ใบนะครับ ไปครับ ไปสุ่มกันดีกว่านะครับ ไปเริ่มเลยครับ รอแป๊บนึงครับ เน็ตผมช้านะ มาครับ ผมขอพิมพ์เขียวอีก1ใบครับ พิมพ์เขียวนะ ตอนนี้ผมมีหินแปลงร่าง4ลูกแล้วนะครับ ผมต้องการพิมพ์เขียวอีกสัก1ใบหรือ2ใบก็ได้นะครับถ้ามันจะออกก็ปล่อยมันออกมานะ อย่าไปขังมันนะ GM นะ ขอนะ สุ่มหลายครั้งละครั้งแรกครับ มา ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย โอ้โห พิมพ์เขียว ไปครับ ครั้งที่2ตึ๊บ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  ตึ๊บ โอ้โห ครั้งที่3ครับ ผมว่าผมไม่ได้แน่เลย เรียบร้อย ทำไมมันเรียงกันเลยวะ เนี่ยมันเรียงนี้กันเลยอะ มันเรียงกันเลยอะท่านผู้ชม ไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้ แต่ก็ถือว่าคุ้มแล้วกันนะครับ ถือว่าคุ้มนะ ในร้านค้ามืดนะครับ ก็ไปทำการแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ผมเอารหัสไก่มาใส่ให้ดูนะครับ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่ใส่นะครับ รหัสหนึ่งใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะ ใส่เข้าไปครับ นี่นะครับ ก็สามารถ Copy เอาไปใส่กันได้เลยนะครับ ก็กดใช้งานไปครับ ตึ๊บ กดตกลง จัดส่งไอเทมเรียบร้อยแล้วนะครับกดลงอีกทีหนึ่งครับ มา1 skin ปืนก็ได้แค่3วันนะครับแล้วแต่นะครับว่าจะสุ่มได้ skin ปืนไหนนะครับ ผมก็กดเปิดไปเลยครับ ปึ๊บ โอ้โห ได้ปืนนี้มาครับ3วันเนาะ ก็ยังดีครับ กดใช้ทันทีเลยก็ได้นะครับ หรือกดตกลงก็ได้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ